โอ้โหทำ BB blowout นะคะ ประทับใจไหมคะลูกค้า
ประทับใจมากเลยค่ะ เพราะว่าถึงแม้ว่าผมจะตรงแต่ก็เรายังม้วนสวยแบบนี้ได้นะคะ
สวยงามทำรอบที่เท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
ครั้งที่สองแล้วค่ะ ครั้งแรกก็ชอบมาก ครั้งที่สองคือต้องรีบมาค่ะ ระยะเวลาประมาณ 3 เดือนแต่ก็สวยเหมือนเดิมค่ะ
โอ้โห ขอบคุณนะคะ
ใส่ใจได้แค่มอง ใส่มองได้ทั้งปลา ใส่ใจน้องนี่นะสิพาไปกินแกงหน่อไม้สิพาไปเลี้ยงควาย และขี่รถไถนา และน้องขอสัญญาว่าจะมีเพียงแต่อายนะ ถ้าอายยังฮักกัน ขอสัญญาจะบ่เฮ็ดให้อายมีน้ำตา จะบ่เฮ็ดให้เจ็บคือกับคนที่ผ่านมา จะมีเพียงอายคนเดียวตลอดเลย แค่อยากให้อายนั้นหันมาแนมกัน หลงฮักหลงฮักคนบ่มีใจ เจ้าฮักไปก็เสียใจคือเก่า หลง